อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูรุษณีในรายวิชาป้องกันการทุจริตนะคะ ยังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ พลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะก็คือ สิทธิที่ได้รับในสังคมค่ะนักเรียน ส่วนจุดประสงค์การเรียนรู้ของเรานะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องสามารถบอกความหมายของคำว่าสิทธิได้ และนักเรียนจะต้องสามารถบอกสิทธิที่ได้รับในสังคมได้ค่ะ เราทุกคนนะคะที่เป็นประชาชนคนไทยเกิดมามีอิสระ มีศักดิ์ศรี และมีสิทธิที่เสมอภาคกันค่ะในการดำเนินชีวิตในสังคม โดยที่สิทธิดังกล่าวนะคะ จะต้องไม่ไปละเมิดสิทธิของสมาชิกคนอื่นๆในสังคมค่ะ คุณครูก็มีคลิปวิดีโอเพลงสิทธิเสรีภาพมาให้นักเรียนได้รับชมและรับฟังกันนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
สิทธิเสรีภาพหมายถึงอะไร หลายคนสงสัยไม่ต้องกลัวจะบอกให้ฟัง ทุกทุกคนมีสิทธิเสรี จะทำอะไรก็ทำได้ จะกินจะนอนจะเดินไปไหน เราทุกคนนั้นทำได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ละเมิดสิทธิและเสรีของผู้อื่นนั้นหนู ไม่ว่าทางกายหรือว่าวาจา ไม่หยิบของของผู้อื่น โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ให้มีมารยาททางสังคม เช่นต่อแถวเข้าห้องน้ำหรือซื้อของ ไม่ส่งเสียงดัง รบกวนผู้อื่น กล่าวคำขอโทษเมื่อทำผิด ให้เกียรติผู้อื่นทั้งกายวาจา แล้วเราจะอยู่ร่วมกัน ยังมีความสุข
ฟังบทเพลงจบไปแล้วนะคะนักเรียน เราก็สามารถสรุปความหมายของสิทธิคร่าวๆได้ดังต่อไปนี้นะคะ สิทธิหมายถึงอำนาจที่จะกระทำการใดๆได้อย่างอิสระ โดยได้รับการรับรองจากกฎหมายนั่นเองค่ะนักเรียน คุณครูก็มีตัวอย่างแผนผังนะคะ แสดงสิทธิของตนเองที่มีต่อสังคมอย่างคร่าวๆดังต่อไปนี้นะคะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นสิทธิเสรีภาพในเคหสถานค่ะนักเรียน ในข้อที่สองนะคะ เป็นสิทธิเสรีภาพในการเดินทางและการติดต่อสื่อสารค่ะนักเรียน ในข้อที่สามนะคะ เป็นสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนานะคะ ในข้อที่สี่ก็จะเป็นสิทธิเสรีภาพในทางวิชาการค่ะ ในข้อที่ห้านะคะ ก็จะเป็นสิทธิเสรีภาพในการชุมนุมอย่างสงบ โดยปราศจากอาวุธนะคะ ส่วนในข้อที่หกก็คือ สิทธิเสรีภาพในการอนุรักษ์และฟื้นฟูจารีตประเพณีค่ะ ส่วนตัวอย่างข้อสุดท้ายนะคะ เป็นสิทธิเสรีภาพในการประกอบอาชีพอย่างเสรีค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียน ส่วนรายละเอียดของแผนผังที่คุณครูให้นักเรียนได้ดูนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะนำใบความรู้ที่คุณครูได้แจกไปให้นะคะ ในวันที่นักเรียนมารับใบงานมาศึกษาดูในแต่ละข้อนะคะว่าสิทธิเสรีภาพต่างๆ มีเนื้อหาและรายละเอียดว่าอย่างไร เอาละค่ะ คุณครูให้เวลานักเรียนศึกษารายละเอียดได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ได้ศึกษาจากใบความรู้ไปแล้ว เข้าใจกันไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วเรามาทำใบงานกันค่ะ ใบงานชิ้นนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนข้อความลงในแผนผังความคิดค่ะ เรื่องสิทธิของปวงชนชาวไทยที่ได้รับทางสังคมนะคะ คุณครูก็มีตัวอย่างให้ดูนะคะ สิทธิของเราที่ได้รับในสังคมนะคะ ก็คือ สิทธิในการเดินทางและการติดต่อสื่อสารค่ะ ส่วนสิทธิอื่นๆที่เหลือให้นักเรียนคิดเองนะคะ อย่าลืมนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น แล้วก็เลขที่ให้ชัดเจนนะคะ เหมือนทุกครั้งค่ะ เพราะเวลาส่งคุณครูจะได้ให้คะแนนนักเรียนได้ถูกต้องนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนในรายวิชาป้องกันการทุจริตไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขในการเรียนออนไลน์นะคะ สำหรับวันนี้ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนค่ะ